สวัสดีครับ diy อะไหล่นักสร้างนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวมินิบักกี้นะครับ คันนี้ลูกค้าบอกว่าอยากได้เป็นโครงเข็นครับ โครงเข็นก็คือใส่อุปกรณ์นะครับให้เรียบร้อย แล้วก็มีโครงนะครับ ยังไม่ได้ทำสี ยังไม่ใส่เครื่องนะครับ เพราะว่าลูกค้ายังไม่รู้ว่าจะไปวางเป็นเครื่องยนต์หรือว่าเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าครับ ด้านหลังจึงทำได้แค่เพียงใส่ปั๊มเบรกใส่ดิสนะครับ แล้วก็ไล่ในส่วนของน้ำมันนะครับ ให้เรียบร้อย มีโช้คมีอะไรให้พร้อมนะครับ ส่วนชุดด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ดิสเบรกนะครับ เป็นดิสตัวใหญ่นะครับ ปั๊มเบรกก็จะมีรูสลักร้อยนะครับ เพื่อกันผ้าเบรกหลุดนะครับ เพราะว่ารถคันนี้นะครับ มีเบรกหลังแค่ตัวเดียวนะครับ ผ้าเบรกกับตัวปั๊มเบรกก็ติดตั้งไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนที่เหลือคือลูกค้าจะต้องไปใส่กับตัวสเตอร์เองที่หลังนะครับ เพราะว่าเราตั้งศูนย์ไม่ได้นะครับ เพราะเราไม่มีตำแหน่งของเครื่องยนต์หรือว่ามอเตอร์ไฟฟ้า ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นแป้นเบรกแป้นคันเร่งนะครับ เราเชื่อมทำขายึดใส่สปริงให้เรียบร้อยนะครับ วางแผ่นพื้นให้แล้วนะครับ ส่วนชุดของพวงมาลัยนะครับ ก็จับยึดชุดแหลก ชุดแกนคันชัก แล้วก็ใส่ไปในคอม้านะครับ เลี้ยวแบบง่ายๆเลยนะครับ พวงมาลัยตัวนี้เป็นแบบทดแรงนะครับ ส่วนต่อมานะครับ บริเวณชุดด้านหลังนะครับ ก็จะว่างๆแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะเป็นภาพรวมนะครับ ส่วนต่อมาบริเวณด้านหน้านะครับ พวกหูยึดปีกนก หรือว่าหูโช้คต่างๆ ทางเราได้เชื่อมให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนท่านใดสนใจนะครับ ก็สอบถามได้ที่เพจ diy อะไหล่นักสร้างครับ ขอบคุณมากครับผม